อนุรักษ์ประเพณีอีสาน
นี่เรา ประเพณีของโบราณนะครับนี่
เกวียน
เกวียน
จ้ะเกวี
ที่เอา
ยนสมัยก่อนนะจ๊ะ
ที่แบบเอาไว้ผูกกับวัวอะไรอ๋อ
ค่ะ มีหมดเลย
เกวียนมีคาดมีไถมีอะไรทุกอย่าง
เออ
มีไถนามีอิ่วฝ้ายอะไรเหมือนประเพณีอีสานนะจ๊ะ
ครบ เราไม่ไปครับผม
อนุรักษ์ไว้
ครับผมมีทุกอย่างเลย
อนุรักษ์ไว้หมด จะเก็บไว้แล้วก็แขวนไว้
โอ้คนคนนี้สุดยอดจริงเลย
จ้ะ
ยอดจริงๆเลยอ่ะ อืม
ตัวนี้
อ๋อ
โอเคที่ไม่ หัวหน้าดู
แล้ว ตอนนี้มีหน่วยงานอะไรเข้ามาช่วยแล้วบ้างนะของพ่อกับแม่
อ๋อมี
มีบ้างใช่ไหม
ของบ้าน
ของ10 ล้านนี่เขาให้ยัง
ยังครับผม
ยังค่ะ
อ๋อโอเค
ได้ล้านหนึ่ง
อ๋อให้มาล้านหนึ่งก่อน
ค่ะ
โอเค แล้วเขาบอกไหมที่เหลือให้เมื่อไหร่
ยังไม่ทราบครับผม
โอเค แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวของผมเยียวยาก่อน นะ1 ล้าน
ครับผม
นะยินดีก็คือเป็นของมูลที่กันจอมพลังช่วยสู้แล้วก็เพื่อนผม FC ผมทุกคนช่วยกันเพราะว่าอยาก สดุดีความกล้าหาญแล้วก็ ไม่อยากให้วีรบุรุษที่เขาจากไปไปแบบ ไม่มีใครจำเขาอยากให้ทุกคนจำในสิ่งที่เขาทำได้
ครับ
เนี่ยที่ผมอยากเจอทุกคนอาจจะแบบช้าหน่อยนะผมเกรงใจที่ผมอยากฟังเพราะว่าผม
เข้าใจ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  ท่านงานก็เยอะทุกอย่างช่วยเหลือประเทศชาติทุกอย่างผมดูทุกอย่างของท่าน
ครับ
เรามาทุกคนจริงจังต่องานช่วยเหลือสังคม
ใช่ครับเต็มที่หน้าผมไหม้หมดเลยวันนี้
ดูตลอดจ้ะ
ทุกหน่วยงานครับผมดูโอ้ท่านคนสุดยอดจริงๆครับ
คือ ครับ คือผม
น้ำท่วมก็ดูข่าว
แม่ก็ดู
เอา
ทุกอย่าง
ตลอดที่ภาค
ของจริง
ทุกอย่างครับทุกอย่าง
เหนือจ้ะ
ใช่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 
ติดตามตลอด
ติดตามตลอด
วันนี้เมื่อปีที่แล้วเหมือนจะไปอยู่เวียงป่าเป้านะใช้
ค่ะ
ไปดินถล่ม
เห็นครับเห็น
ก็ยังทำอยู่
ผม เห็นดูแม่ก็ดูทุกวันครับ ชอบดูข่าว
ก็อยากให้เป็น นั่นแหละเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อยากฟังเรื่องราวของทุกๆคนเอง
ค่ะ
ผมอยากฟังเนี่ยฟังแล้วมัน หลายคนไม่รู้หรอกทุกคนจะรู้ว่าเขาคือสุดยอดซูเปอร์ฮีโร่ที่สู้อยู่ที่หน้าสมรภูมิเนี่ยแต่หลังบ้านอ่ะเนี่ยเขาเป็นทั้งลูกกตัญญูเป็นทั้งคนที่มีความสามารถ
ทุกอย่าง
เนี่ยผมถึงอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ดูและได้รับรู้ว่าเขาเจ๋งจริง
ที่แรกบ้าน หลังเล็กๆเรียนเขาก็จะหาเงินเรียนเองบอกกับป้า
หาเงินเรียน
เรียนกรุงเทพเรียนกรุงเทพเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้า
จะช่วยอยู่ที่กรุงเทพ พ่อแม่ไม่มีเงินป้า
ฮะ
นนทบุรีไปเรียนที่โน่นก่อน
เรียนเตรียมอุดมเหรอ
เตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้านนทบุรี
เตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้า
จะนน
นนทบุรี
นนทบุรี
ครับผม
ค่ะ
หาเงินส่งตัวเองเรียน
เรียนที่โน่น
ป้าด้วยค่ะ
ป้าด้วย
ไปอยู่กับป้า
ไปอยู่กับป้าป้าช่วยด้วย
ค่ะ ค่ะป้าช่วยด้วย
ไปด้วย ป้าทำงานบริษัทนะ
เฮ้ยถ้าเขาเข้าเตรียมอุดมได้นี่เขาก็ต้องเป็นคนเก่งนะ
เหรียญเขาจะเยอะที่บ้าน
กีฬาเก่งทุกอย่าง
เหรียญห้อย
แชมป์ตะกร้อบอลทุกอย่างก็ทุกอย่าง
เป็นแชมป์ตะกร้อแชมป์บอล
ค่ะ
เก่ง
วันนี้เขายอดมนุษย์เลยนะ
เหรียญห้อย ค่ะ
เป็นทางเกณฑ์
เขามาอยู่นี่เขาสมัครใจมาเลยอะ
จ้ะเขาอยากมาอยู่ชายแดนค่ะ
อยู่โรงเรียนปีหนึ่งครับอยู่ค่ายพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชอยู่ปีเดียว
เฮ้ย
ที่จริงเขาเลือกได้ค่ะว่าจะบรรจุที่ไหน
บรรจุครั้งแรก
จริง
เพราะเขาสอบได้ที่7 แม่ไปตอนเขาติดยศเขาเลือกได้
ที่ลพบุรีครับที่ลพบุรี
แต่เขาอยากมาอยู่ชายแดน
โอ้โหเลือกไปที่ที่แบบไม่ลำบากก็ได้
เขารักต้นไม้จ้ะ
ได้
รักต้นไม้
รักภูเขาค่ะ
ปลูกทุกอย่าง
ที่บ้านที่ดินที่บ้านนะ
ปลูกเกษตรครบวงจรครับครบวงจร
ปลูกหมดเลยเกษตรครบวงจร
ต้นกล้วยต้นอะไรมีหมด
ดิน มีกล้วยเขานี่ได้ขายเลยจ้ะ กล้วยเขาปลูกเต็มหมดเลยที่บ้านมะนาว
โอ้โหสุดยอดจัดเลยเนี่ย
ทุกอย่างทำทุกอย่าง
ทุเรียนเขานี่จะเป็นแล้วค่ะทุเรียน2
ฮะ
ต้นเขาเอาดินที่ศรีสะเกษไปปลูกใส่รถกลับไปบ้านดินแดงจ้ะ
แต่รถกระบะคันนี้ คันนี้แก่ดินไป
เขามีเพื่อนปลูกทุเรียนนะจ๊ะมีทหาร
สุดยอดเลยอ่ะเหมือนแบบเป็นคนที่สุดยอด
ค่ะ
ทุกด้านทุกอย่าง
ค่ะ
ได้ทุกอย่าง
เลือกไปอยู่จุดที่สบายได้
ต้นไม้เขาจะปลูกเห็นต้นไม้อยู่ตามป่าแล้วจะขุดแล้วไปปลูกตามดินที่มีอยู่ไม่ให้ว่างเลยค่ะ
โอ้โหนี่สุดยอดจริงๆสุดยอดจริง ไม่น่าเชื่อนะ
จริงครับไม่
ว่าจะ
ไม่ได้
ไม่น่าเชื่อ
จริง
แม่
จริง
ไม่กล่าวเท็จครับจริง
พูดเรื่องจริงค่ะ
ไม่ใช่คือ
ทุกอย่าง
ไม่น่าเชื่อที่แบบ คนคนนี้จะ ต้องจากไปอ่ะ
ค่ะ
เก่งมีความสามารถทุกด้าน
เก่งทุกอย่าง
เขาเป็นเสาหลักของบ้านนะกล้วยเมียได้เอาไปขายเลยจ้ะกล้วยเขาจะปลูกสุดเลยจ้ะ
โอ้โห ไม่น่าเกิดกับเขาจริงว่าเขาสุดยอดจริง
ค่ะ
เลือกมาอยู่ที่นี่เองด้วย
ครับผม
ค่ะเลือกมาอยู่ที่นี่
โอ้โหสุดยอดเลยเดี๋ยวนี้เลขบัญชี กิจ ของโอนของแม่ของพ่อก่อนเลยอย่างเงี้ย ถ้าพอแล้วบอกพี่นะกิจ เออผมฟังแล้วสุดยอดเลยนะ แล้วน้องชายอีกคนนึง ก็ เลี้ยงดูปกติดีช่วยเหลือดีนะ
ค่ะช่วยเหลือดี
โอเค
แกก็ทำงานที่หนองคายครับ
เอาน้องคาย
จ้ะแม่มาแบบนี้
กรมประจำที่กรมช่องหนึ่งเมืองเลยครับ ทานผ่านนะ
อยู่ที่เชียงใหม่
แก
อ๋อ
จ้ะ
มาลงที่หนองคาย บึงกาฬนครพนมมุกดาหารนะครับอยู่5 จังหวัด
อืม
ปีละจังหวัด
เออ
แกจะมาลบที่ช่องบก ขอแม่มาด้วย
อ๋อ ไม่
แม่มาให้มา
เอาไว้ดูแลแม่แม่ทำถูกแล้ว
จะมาวันที่ 1วันที่1 ตุลานะครับ
แม่ทำถูกแล้วแล้ว
ค่ะ
มา
ค่ะ
เขาเชื่อแม่ก็ถือถูกแล้ว
ครับ
ค่ะแม่วันนั้นแม่เดินทั้งวันเลยจ้ะ
ร้อนใจ
แม่เดินจ้ะร้อนนั่งไม่ได้แล้ว ค่ะ
กลัวลูกมาจริง
จ้ะ
แต่คนไม่พูดครับคนไม่ชอบพูดแต่คนนี้ลูกชายคนเล็ก
อ๋อใช่
ทำงานอย่างเดียวเหมือนกัน
ตอนนี้เขาเลี้ยงวัวให้พี่ชายเขามาช่วยพอแม่มาทางนี้ไม่มีใครอยู่ที่บ้านเขาดูแลวัวให้พี่ชายเขา พี่ชายเขาเลี้ยงวัวขุนด้วยจ้ะ
อืม
พอกลับบ้านแล้วก็ไปตัดหญ้าใส่รถแล้วก็เอาไปให้วัวด้วย
อืม
เสริมรายได้ช่วยพ่อแม่
เดี๋ยวของกิจของสลิปของแม่เข้ามาแล้วบอกพี่นะ โอ้ ก็ผมก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะของพ่อกับแม่นะก็ สิ่งที่ลูกชายเป็นคือเป็นฮีโร่เป็นวีรบุรุษของจริง
ค่ะ
นะครับก็ผมฟังยิ่งฟังเรื่องราวเขาก็ยิ่งรู้สึกทึ่งนะ
ค่ะ
เขาเป็นคนเก่งมาก
จ้ะคนที่บ้านเขายัง
จริงครับ ผมยอมรับแกหมดเลย
ยอมรับหมด
มีงานสังคมมีงานบุญงานอะไรงานดองงาน
เป็นคนที่ น่าเสียดายอ่ะ
งานขาวดำแกไปช่วยทุกอย่างถ้าแกกลับไปช่วยทุกอย่าง
เป็นคนที่น่าเสียดายไม่ใช่ว่าทุกคนคนอื่นไม่ได้น่าเสียดายนะทุกคนน่าเสียดายแต่
น่าเสียดายหมดนะคะ
ดีทุกคนดีทุกคน
น่าเสียดายทุกคนแต่เขาคือเนี่ยทุกคนฟังเชื่อเหอะนี่คือสุดยอด ของมนุษย์เลยคนเนี้ยเก่งจริงๆนะ
พออยู่กรุงเทพก็เล่น
อืม
กองยาวแห่เป็นนักศึกษานะครับไป แถวโรงเรียนวัดโพธิมิตรแกมีเพื่อนที่นั่นครับ
อืม
งานละ 8,000 5,000 เขาก็ให้แค่500 300ตอนไปเรียนนะครับ
ตอนไปเรียนนะจ๊ะ
อืม
ไปเล่นดนตรี งานแต่งไปแห่ ไปทีมงานของกรุงเทพนะครับ
อืม
ไปเล่นกรุงเทพไปเล่น
เหรียญเขาจะแขวนที่บ้าน
ถ่ายรูปเหรียญให้ผมดูบ้างนะ ประกลับไปอ่ะส่งรูปให้ผมดูหน่อยผม
ค่ะ ค่ะเดี๋ยว
นะครับ
อย่างน้อยเอามาลงให้ความภาค
จะให้ลูก
มีทุกอย่างครับ
ภูมิใจกับทุกคน
ค่ะ
กีตาร์พิณเป็นตู้เลยตู้ใหญ่เลย
อ๋
เป็นชั้นเป็นชั้นครับ
อ
เขาเก็บเขาไปทำงานได้เขาสะสมไว้ สมทีละนิด
กีตาร์หนึ่งตัวเพิ่งซื้อ
พอเขาเสียชีวิตแม่ก็เลยเก็บเข้า
ยังไม่ได้เล่นเลยครับ เสียเลย
อ๋อยังไม่ได้เล่น
ตู้เป็นอนุรักษ์ไว้ให้เขา
ประสบ เสียชีวิตก่อน
อืม
ค่ะ
มีความตั้งใจสุดท้ายไหมที่เขาอยากทำมีอะไรใช่ไหม
ตั้งใจสุดท้าย วันที่เขากลับไปเขาบอก <coughs> แม่เดี๋ยวผมจะมาทำเก้าอี้ให้แม่นะเก้าอี้ที่สแตนเลสนะจ๊ะ
อ๋
เขาทำไว้แล้วแล้ว
อ
แบบนี้นะครับ
ก็เอาไม้ยาวๆมาให้เวลามีคนย่ามาเล่นเขาจะได้นั่งเล่นนะจ๊ะแต่ยังไม่เสร็จเขายังไม่ทันกลับไปจ้ะน้องชายเขาสานต่อแล้วค่ะ
อืม อ๋อน้องชายสานต่อแล้วอ๋อน้องชายก็เป็นช่างเหมือนกัน
ใช่เป็นช่าง เชื่อมนะครับ
อ๋อ
จบปวสครับ
เขาจะบอกเวลาเขากลับบ้านบอกแม่เขาจะกลับไม่พัก
ดีนะ
ถ้าไปพักจะไม่พร้อมกันเขาจะบอกน้องเขาเลยสั่งงานไว้เลยว่าต้องทำอย่างง้นอย่างนี้นะเดี๋ยวพี่มาแล้วจะ
อ
ค่ะเขาจะบอกน้องชายเขาไว้
ืม ถือว่าเขาก็รักกันดี
จะรักกัน
ครับผม
โอเคดีผมว่าน้องเขาก็สานต่อสิ่งที่พี่เขาอยากให้เป็นแหละก็คือให้พ่อแม่สุขสบาย
ค่ะ ค่ะ
นะตัวของพ่อแม่มีหนี้มีสินอะไรเยอะไหม
มีอยู่ค่ะแต่ช่วยหมดค่ะธกสก็ท่านก็ช่วยยกให้แล้วก็
มี อ๋อธกสเขายกให้ ธกสยกให้
ลูกชายยืมเงิน ธนาคาร TTB
อ่าธนาคารยกให้
ค่ะ ค่ะยกหนี้ให้
โอเคแต่ส่วนตัวของแม่กับพ่อไม่มีแล้วนะ
หมดแล้วธกสจ้ะ
หมดแล้วโอเค
ท่านยกหนี้ให้
ที่เหลือก็หลังจากนี้ก็เอาไว้รักษาตัวเอง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ อย่า เชื่อเรื่อง call center นะ
ค่ะ
เข้าใจครับ
เวลาคนโทรมาเนี่ยสิ่งเดียวสิ่งสำคัญเลยคือเวลาเดี๋ยวเขมรเห็นเนี่ยว่าเรามีการเยียวยาช่วยเหลือกันเงินหลักล้านเดี๋ยวมันอาจจะส่ง call center มาเพื่อที่จะมาหลอกเงินเราเนี่ยเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกเราทำอาจจะหายไปกับตาเลยเพราะฉะนั้นใครโทรมาชวนลงทุนบอกต้องโอนเงินไปนู่นไปนี่ไม่ต้องเชื่อ
ใช่
ไม่เชื่อทุกประการทั้งปวงหรือโทรมาถามทีมงานก็ได้ นะแล้วผมให้ทีมงานเช็คให้ นะจะได้
ครับผมโอเคครับ
safe ไม่เป็นเหยื่อของคนพวกนี้ไม่งั้นเดี๋ยวมันซ้ำเติมเรา นะ อ้าว โอเค อันนี้ของ
ครับรับทราบกำลังเปิด
เดี๋ยวนะ
ครับ
โอเค
อ๋อเพื่อลูกด้วย
เอ๊ะมีของมีเป็น3คนไหมครับที่โอนไปของใคร3คนไม่รู้
อ๋อ โอเค
ของใคร3ชื่อ กิ
ครับ
ตต้องเอาของพ่อกับแม่ก่อน
ครับของพ่อกับแม่ก่อนนะครับ ของลูกยัง เพราะว่า
ไม่ของพ่อกับแม่กี่บัญชี
ตอนนี้มี3บัญชี
3ใช่ไหม
ผมมีบัญชีหนึ่งแม่บัญชีหนึ่ง
สอง
ไม่ใช่ที่โอนให้บัญชีที่ให้โอนไปอะนะ
ผมมีบัญชีเดียวครับผม
บัญชีเดียวกิจเจ้าไหนเนี่ย
แม่บัญชีเดียว
ตอนนี้ครับ มีกี่บัญชีนะพี่ตอนนี้
เฮ้ย
สองบัญชี
ให้โอนเข้าบัญชีชื่ออะไรครับ
ของแม่กรุงไทยค่ะ
ของแม่ครับ ของแม่ก็ได้ครับ
อ๋อคนแรกซอย3บัญชีก็คือเนี่ยซอย
คนแรกคือคนไหนพี่คุยคนนี้คือใครคือคนแรก
จ่า
บัญชีนี้ไหมครับ ชื่อนี้ไหมครับ
จ่าครับถูกแล้ว
นามสกุลอะไรครับแม่
บุษภา วิไลบุษภา
แป๊บนึง
ไม่ใช่ เอาของใครมาเนี่ย
แป๊บนึงนะ ครับพี่กิ๊ก แป๊บนึงนะ
อันนี้ของแม่ไหม
สามบัญชีนะครับ
นามสกุลอะไรของแม่
สุภาษากวางราชา
วิไลยุบสภาไงพี่ใช่ไหม
บุสภา
วิไลบุษภาจ้ะ
ครับวิไล
ไม่
อ๋อ
เสีย
บุ ดูสภา
แล้วบัญชีแล้วสลิปตรงเปล่า
สลิปตรงนะพี่นะ แล้วติด อ่า ครับ ครับ ครับ
ธนดลใคร
ธนดลคือลูกชาย
อ๋อ
ลูก
ไอ้ตัวเล็กนะครับ
โอเค
ครับผม
จริน
รจรินคือแฟนเขา
แม่ครับน่าดู
โอเค
โรจรินเพื่อลูก ก็มัน โอนเพื่อลูกนะครับ
ค่ะ
แต่
ก็คือที่ใครเป็นคนแจ้งเลขบัญชีนี้มาใครเป็นคนแจ้งฮะ
พี่ตูน
โอเค ใครเป็นคนคุยกับตูนครับอันนี้
ลูกสะใภ้
อ๋อลูกสะใภ้
ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวงี้ผมอัปเดตอย่างนี้นะคือลูกสะใภ้แจ้งเข้าแม่ นะครับยอด1 ล้านเข้าอยู่ที่ 250,000นะครับเข้าที่ลูกสะใภ้อีก 250,000นะครับแล้วก็เข้าที่ลูกชาย 500,000
ค่ะ
อันนี้นะถือว่าตกลงกันมาแบบนี้ใช่ไหม ได้ป่ะโอเค นะครับก็ ขอสลิปครับ
ขอสลิปทั้งหมดเลยนะครับ
มาเลยครับ
ยอดสุดท้ายเนี่ย ยอดสุดท้ายเนี่ยรวมกัน500,000เลยนะ
500,000คือเ
ยอดสุดท้ายรวมกัน5
ด็กชายธนดลนะ
ครับ แม่กับลูกใช้ด้วยกันโอเคเรียบร้อยส่งเลยครับ ครับครับครับ
โอนเนี่ยของธนดล
กำลังครับ
แล้วธนดล ของคุยกันแล้วนะใครเป็นคนบริหารจัดการน้องๆดูแล้วนะ
แฟนเขาค่ะแม่เขา
โอเค
ค่ะ
อันนี้ กิตเรียกแม่เข้ามาให้พี่หน่อย
ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ แต่แม่ก็จะมีสิทธิ์ถอนได้อยู่500,000
แม่
แต่ลูกยังไม่บรรลุนิติภาวะ
ก็
500,000นี่แม่ก็มีสิทธิ์ถอน
คือแม่จะมีสิทธิ์ถอนทั้งหมด 750,000 ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
อันนี้คือคุยกันมาแล้วเนาะตกลงกันมาแล้วเนาะ เอามาเดี๋ยวผมเอาแฟนมาของธนดลโอนยัง
โอนแล้วครับ
จดทะเบียนสมรสกันไหม
จ้ะ
อ๋อจดทะเบียนสมรสนะโอเค
ข้างบนนะ
มาลงมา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 ลงมามา
สวัสดีหนู
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
เงินเป็นอย่างนี้นะที่เข้าไปนะครับเป็นของเรา 250,000 ของแม่
ค่ะ
250,000 ของลูก 500,000 นะ
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
เราเก็บของลูกไว้ให้ดีนะถ้าเราเข้าบัญชีลูกอ่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเรามีสิทธิ์เบิกจ่ายนะ
ค่ะ
แล้วก็ให้เผื่อเขาโตแล้วเก็บเป็นเงินที่ ให้เขาไว้ตั้งตัวนะ
ค่ะ
โอเค นะก็ยังไงพี่ก็ฝากดูแลพ่อกับแม่ด้วย
ค่ะ
นะปกติดูแลอยู่ด้วยกันเนาะ
ค่ะ
โอเคนะฝากดูแลด้วยแล้วก็เรื่องของเวลาพวก call center โทรหาหรือว่ามีคนชวนลงทุนอะไร เราต้อง อย่าไปเชื่อนะเพราะว่าเดี๋ยว call center มา call center นึกไว้ว่าคือเขมร นะคนที่ทำให้สามีเราจากไปคือเขมรเพราะฉะนั้นถ้ามันมาหลอกเราได้อีก2ทอดเพราะฉะนั้นอย่าเชื่อเด็ดขาด อย่าเชื่อเด็ดขาดหรือว่าถ้าไม่มั่นใจอะไรโทรหาทีมงานพี่นะเช็คก่อน นะครับลูก
ครับ
โอเคสวัสดีครับ
หวัดดีครับเลยลูก
ครับคุณ
สวัสดี
หวัด
ลุงหน่อยลูก
ครับสวัสดีครับ
ดีครับคุณครับ
ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
หวัดดีครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
คนเก่งคนเก่งครับ
ค่ะ
คบกันมากี่ปีครับกับแฟน
เกือบ5 ปี
เกือบ5 ปีโอเค ถ้าลูกจดทะเบียนเรียบร้อยดี
ค่ะ
โอเค
สัญญาณหมุน
นิ่งเลย เงียบเลย
ทหารน้อยทหารน้อยตัวเล็ก
โอเค ได้ก็ยังไงเดี๋ยวพี่ฝากดูแลพ่อกับแม่ด้วยนะ
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้แสดงความเสียใจกับทุกคนด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
ครับขอบคุณมากขอบคุณครับขอบคุณครับเอามาเดี๋ยวฝั่งนี้บ้างมาจริงใจ
ขอบคุณ
โอเคเอาไป มา โอเคสวัสดีรบกวนให้รอนานอีกด้านหนึ่ง
ยังครับเชฟ เฟซสุด
เอาจัดไปเริ่มไป
YouTube หมุน
จะเริ่มไปจัดการบริหารจัดการกันเอาเอง โอเค อันนี้ลูก ของ พ่อกับแม่ชื่ออะไรครับ
พลทหารศิลวิทย์ พินโยสุข
พลทหาร สุรวิทย์
ศิลวิทย์
ศิรวิทย์โอเคนามสกุลอะไรฮะ
พินโยสุข
พินโยสุขโอเค อายุเท่าไหร่เนี่ย
ลูกชายอายุ 22
ใช่ 22เอง แม่มีลูกชายกี่คน
มีลูกชายคนเดียว
คนเดียวโอ้
แล้วก็ ลูกสาวอีกคน
ลูกสาวอีกคนนึง
จ้ะ
อ๋อยังมีลูกสาวอยู่ด้วย แล้วลูกชายที่มาเป็นทหารได้เพราะอะไร
สมัครมาแก
สมัครมา ตั้งใจมาเป็นด้วย โอ้สุดยอดเลย แล้วเขาบ้านอยู่ที่ไหนดั้งเดิมเขาที่บ้านที่เขาอยู่ปัจจุบัน
อยู่กับแม่อยู่ขอนแก่น
อยู่ขอนแก่นเอาแล้วทำไมเขามาอยู่ดีมาโผล่ที่เนี่ย
ไอ้แกไปเป็นทหารแกสมัครอยู่ ร8,200ค่ายบ้านหันจ้ะ ชุมแพ
แล้วเขาขนกำลังมาที่นี่
จ้ะคนกำลังมาที่นี่
อ๋อมาวันไหน
มาวันที่2 มิถุนา
อ๋อวันที่2 มิถุนาโอเค ก็มาอยู่ก่อนเกิดเหตุการณ์ไม่นานนะ
จ้ะ
โอเคแล้ว มาอยู่ก็ใช้ชีวิตปกติดี
จ้ะมาอยู่แกก็ทำบังเกอร์แล้วก็ลาดตระเวนตามพี่เขา
เขาไปอยู่ที่ไหน
ก็อยู่ ไอ้เขาพระวิหาร
เขาพระวิหาร ตรงสัตโสมเหรอหรือผาหมอ ซัมแต่ โอ เค อยู่ตรงนั้นตลอดไม่ได้ย้ายไปไหนเลย โอเคแล้ว วันที่เกิดเหตุการณ์ เรารู้ได้ไงเกิดอะไรขึ้น
ไอ้ทั้งหน่วยร8,200แกเข้าไปบอก
อ๋อเป็นคนบอก ลูกมาอยู่นี่เรารู้ไหม
รู้จ้ะเพราะว่าตอนแกจะมา แกก็โทรถามแม่แม่บอกว่า แม่จะไปแบบ จะไป รบแถวชายแดน กับเพื่อน
อ๋อเขาบอกว่าจะมาที่นี่
จ้ะเพราะว่าก่อนจะมาทางค่ายเพิ่นก็ให้โทรบอกพ่อบอกแม่ถามพ่อบอกแม่
เขาอยู่วันที่ปะทะ
จ้ะ
เขาอยู่ถึงวันไหน
จ้ะ
อยู่วันปะทะ5 วันเนี่ยวันอยู่ถึงวันไหน 27 26
เขา บอกแม่ตั้งแต่วันที่24มาก็ติดต่อกันไม่ได้เลยจนถึงที่แกส่งคลิปสุดท้ายมาหาแม่
อ๋อเขาส่งคลิปมาเขาส่งคลิปอะไรมาแม่ เขาส่งคลิปมาหาแม่ด้วย
จ้ะ
อ๋อส่งมาเล่นกับแม่อยู่เลย
ส่งมาแล้วแกก็ปิดเครื่องเลยแล้วก็หลังจากนั้นก็
นี่ส่งมาตอนกี่โมง
ส่งมาตอน เวลา 15:53 น.
อ๋อ15 นาฬิกา นี่ดูเขาคุยกับแม่แบบ คุยเล่นแบบปกติก็สนิทกัน
จ้าปกติสนิทกันเล่นกันแบบเพื่อนอะหนูเลี้ยงลูกมาแบบเป็นเพื่อนกันแบบมีอะไรคุยกันได้อย่างเงี้ยจ้ะ
อ่า เออเออเพราะดูเนี่ยเหมือนเขาเล่นเหมือนเป็นเพื่อนเหมือนเขาแบบเขารักเลยแหละอะไรส่งอย่างเงี้ยเขาเล่นเฮฮาเลย
จ้ะมาบ้านทุกทีหนูก็กอดก็หอมแกประจำ
อ๋อ
หนูอยู่กับลูกชายหนูก็ทำเหมือนแกเป็นลูกสาวลูกชายแบบเป็นเหมือนเพื่อนกันอย่างนี้จ้ะ
เออ
จ้ะ
ดูเขาสนิทอะ
จ้ะ
แล้วบ่ายสามเขาส่งมา
จ้ะ
แล้วติดต่อเขา ไม่ได้เลยหลังจากนั้น
ก็ ติดต่อไม่ได้เลยแกส่งมาแล้วแกก็ปิดเครื่องเลยจ้ะ
อืมแล้ว เรารู้เรื่องอีกทีตอนวันไหนกี่โมง
ก็ภายในวันนั้นประมาณ 5 โมงเย็น
อ๋อ
ทั้ง
3 โมงส่งมา5 โมงรู้เรื่องเลย โอ้โห เขาบอกเหตุการณ์ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็ตอนนั้นก็ยังไม่รู้พอถึงวันที่ผู้พันแกเข้าไปบ้านแกก็บอกว่าแม่น้องแกทำเต็มที่แล้วนะบอกตอนเขามาน้องอยู่ในบังเกอร์แล้วน้องเป็นคนปืนเล็กยิงแบบ ป้องกันแบบ ช่วยพี่เขาอย่างเต็มที่น้องแบบน้องทำแบบ
อ่าช่วย
ความสามารถของน้องแล้ว จนถึงวินาทีสุดท้ายบอกแก
อืมอืม
ผู้พันแกบอกงั้น ผู้พันแกก็อยู่ข้างหลังน้องแกบอกแกไปหาน้องไม่ได้เพราะว่ามัน
อืมแต่ช่วงติดพันอยู่ ยังเข้าไปไม่ได้อย่างเงี้ยทุกคนก็ต้องอยู่ที่มั่นใช่ไหม
แล้วน้องก็อยู่ในบังเกอร์คนเดียวตอนนั้นแล้วน้องก็โดนกระสุนปืนขอ
คนเดียว โอ้โหโคตรลุยนะ ใจนะ สุดยอดจริงๆนะกล้านะ
จ้ะแกเป็นคนใจแล้วแกก็คนไม่ค่อยพูด
อยู่คนเดียวในบังเกอร์หวดคนเดียวลุยคนเดียวอยู่ข้างหน้าด้วย โอ้โหนี่โคตรใจนะเป็นเพื่อนที่เพื่อนรักสุดๆนะ แล้วใครเป็นคนพาเขาออกมา
ก็ตอนแกเสียได้ยินไอ้ ผู้พันแกบอกแกให้ผู้กองแบกน้องลงมาจาก
อืม เขามีลูกไหม
ไม่แกไม่มีแฟนแกโสด
ไม่มีแฟน อ๋อ เขามีสิ่งที่เขาอยากเป็นไหมสิ่งที่เขาฝันสิ่งที่เขาอยากทำ
เขา ก็ฝันแบบเขาเป็นทหารแกบอกแกจะ เรียนจบม.6 แกจะสอบนายสิบแก
โอ้โหทุกคนเนี่ยฝัน
จ้ะ
ผมเจอทุกคนฝันแบบเดียวกันหมด
ก็เลย น้องสาวแก
ทุกคนอยากเป็นทหารจริง
ตอนแรกแกจะไป แพทย์เนตรวิทัศน์ทีนี้แกบอกพี่ชายแกอยากเป็นนี่แกก็เลยจะไปสานฝันต่อจากพี่ชายแก
ๆฮะน้องสาวจะไปเป็นทหารเหรอ
จ้ะ
น้องสาวไปเป็นทหาร โหโคตรสุดยอดเลยนะ หัวใจนะน้องครอบครัวเลี้ยงลูกน่ารักมากเลยอ่ะสุดยอดมากเลย
แกจะไปสานฝันพี่ของแกให้สำเร็จแกบอก
แต่ไม่ใช่แบบว่าไปลงหน้างานสมรภูมิแล้วนะ ไม่ใช่แต่ว่าคนอื่นไม่ขวัญเสียนะไม่ใช่แบบว่าไปแล้วมันไม่ดีนะแต่เหมือนว่าเขาทุกคนนะมีลูกก็ อย่างน้อยก็เหลือเขาดูแลเรา ในยามสูงวัยอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยอันนี้มันชาร์จ
เข้าใช่ไหมพี่
โอเคอายุเท่าไหร่
นี่มันมาหา
เหมือนว่าพี่วางอนาคตให้เลยนะ สิ่งที่พี่ทำเนี่ยเหมือนวางอนาคตให้เลย สุดยอดจริงๆแล้วมีอย่างอื่นไหม
ไม่มี
ยังวัยรุ่นนะ
จ้ะยังวัยรุ่น
ยังมีความมุ่งมั่นน่ะยังอยู่กับ หน้างานอยู่กับสมรภูมิ
แบบ TikTok หมดไวมาก
ยอดเลยแต่เมื่อกี้เห็นภาพเมื่อกี้น่ารักมากเลย
เสียบไม่ได้